นี่ ตัวดีนะครับ นี่วันนี้เรามีสัญลักษณ์ด้วยนะครับ นี่ถนนคนเดินเหรอ ใส่มองนะครับ ไปครับวิวข้างล่างเป็นไงบ้างสวยไหม สวยมากใช่ไหมขาวนะครับ โอ้ครับข้างหน้านะครับนี่คือบ่อเกลือนะฮะ มีวิวทุ่งนาด้วยช่วงนี้ ข้าวกำลังสีเหลืองนะฮะ ใครที่รีบมานะครับใครจะมาก็ต้องรีบมาเนาะ ครับตอนนี้ครับมาดูผลงานครับตอนนี้ ดอกเรียบร้อยแล้ว นี่ตัวดีตัวดี อุปกรณ์เดี๋ยวรอช่างก่อน รีวิวปั๊มนะครับ ไปลุยต่อครับหลังจากเมื่อกี้เนาะโดนตะปูนะครับ แล้วก็ดีนะที่มัน ยางไม่รั่วนะครับเห็นก่อนเนาะก็เลยมาที่ร้านให้เขาออกให้นะครับ ก็รอดตัวไปนะครับดีที่ไม่ยางรั่วกลางทางเนาะถือว่าโชคดีไป ตอนนี้จุดมุ่งหมายของเรานะครับสปันอีกประมาณ10 กิโลนะฮะ อ๋อตรงนี้เป็นอุทยานแห่งชาติขุนน่านนะฮะ เลี้ยวขวาขึ้นไปตรงนี้เนาะ ถ้าเลยขึ้นไปอีกประมาณ2 กิโลก็จะเป็นหมู่บ้านสปันแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้ว บ้านสปันนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะโอ้ แป๊บแป๊บแป๊บอะไรอยู่เนาะ ก่อนก่อน นี่เนาะ ตรงวัดนะครับช่วงนี้เขางดกางเต็นท์นะฮะเดี๋ยวไปหาที่กางเต็นท์ใหม่นะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างดูนะครับ ก็มีหลายที่อยู่เดี๋ยวหาก่อน โอ้ เสียดายได้ มาช่วงนี้แล้วมัน เขาเกี่ยวข้าวหมดแล้วนะฮะ เนี่ยข้างล่างเนี่ย โอ้ดูวิวดูวิวทุกคนดูวิวโอ้ อ๋อนี่น่าจะเป็น ถนนคนเดินเหรอ เดี๋ยวเราลองไป เที่ยวก่อน ผมมีขายของอาหารด้วยนะครับ นะครับนี่คือที่ที่เราจะมากางเต็นท์ครับตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรา จะมากางเต็นท์เนาะ ไปหาสถานที่ก่อนใกล้แม่น้ำนะฮะ ตรงนี้นะครับเรามาอยู่จุดกางเต็นท์ของเราแล้วนะฮะอยู่ ใกล้แม่น้ำตรงนี้นะฮะบรรยากาศ จุดเต็นท์ของเราดูนี่วันนี้เรามีสัญลักษณ์ด้วยนะครับ นี่ยังโหดยังโหด ตรงนี้นะครับที่พักตรงนี้ก็ คืนละ300เนาะเต็นท์ใช่ไหมเต็นท์ละ300นะครับ ถ้าใครเอาเต็นท์ ที่พักได้4คนก็300นะครับ <laughs> ไปทานเอาเต็นท์ใหญ่ๆมานะถ้าจะมาที่นี่นะครับ อยู่ตรงข้ามตรงนี้นะครับมันจะมี แม่น้ำเนาะตรงนี้นะครับ มาพักได้ฮะเดี๋ยวตอนเย็นนี้เราน่าจะ ทำอะไรกินเหมือนเดิมเนาะไปเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับครับตอนนี้เมนูของเรานะครับอีกแล้วนะครับอะไรครับ <laughs> หมูจุ่มนะครับ หมูจุ่มหมูจุ่มนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เรากางเต็นท์เนาะ วันนี้มืดฝนนี่ฝนจะตกกันเนี่ย
น่าจะตกอยู่พี่
โอเคเนาะทุกคนครับมากินหมูจุ่มกันครับอากาศร้อนนะครับนี่ บรรยากาศชิวๆนะครับ พวกความนี่ใหญ่ไป มาม่าครับอร่อย อร่อย ไปขอตัวกินก่อนนะครับเนาะ ไป นี่บรรยากาศ อันนี้นึกถึงลอยกระทงเลยอะ ไป นี่มีสะพานข้ามด้วยนะฮะดู เฮ้ย ไปนะครับไปนะครับ นี่สามารถเล่นน้ำได้ด้วยนะ โดนเล่นน้ำ เอาอ่างน้ำนะบอก เดี๋ยวเราจะเดิน ไปเที่ยวที่สะพานเนาะเพราะว่ามันจะมีน่าจะเหมือน ถนนคนเดินเนาะไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวเนาะ
ถ้าตรงนี้ถ้าไปมอง
มาสะพานตรงนี้นะครับ จะมี ร้านขายของ ให้เป็นถนนคนเดินที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเฮียมดเฮียโดนจะมาเหมานะครับ
มินิ20 บาท
<laughs> บรรยากาศตอนเย็นครับโอ้ย นี่อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ เนาะตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าๆแล้วฮะตอนนี้เรา อยู่ที่ดอยสะปันนะครับบ้านสะปันนะข้างหลังก็จะเป็น ลำธารนะครับข้างหลังนู้นอีกนะ ภูเขานะฮะบรรยากาศก็ร่มรื่นนะฮะ เอาเมื่อคืนมีฝนไม่ได้ตกเยอะนะครับแค่โปรยปลายเนาะ โอเคครับตอนนี้ ก็เก็บเต็นท์เก็บอะไรเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับครับดูอุปกรณ์ครับตอนนี้ นะครับมีเต็นท์นะครับมีเสื้อกันฝนมีเสื้อผ้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องครัวเนาะอาหารนะฮะนี่ ก็ขยะอย่าลืมนะครับ เก็บทิ้งด้วยนะฮะ กับบรรยากาศของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับโล่ง โอเคครับเดี๋ยวก็จะออกไปจากสปันเนาะ ยังไงก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามชมนะครับ เดินทางออกจากที่พักครับมาข้างบนดอยครับโอ้โหหมอกลงนะ ไปกลับ เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปที่สะพานนะฮะ สะพานประจำหมู่บ้านเนาะ ไป ตรงไหนดีตรงไหนดี นะแวะตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตอนนี้เราจะมาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับตอนนี้จะเป็นไปขึ้นดอยภูคาเนาะ เมื่อวานเรามาทางนี้นะฮะ เราจะพุ่งขึ้นไปอีก46กิโลถึงปัวนะฮะ เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินก่อนจะมีหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่นี่ก่อนเนาะ ครัวคนเมือง ป่าหิวข้าวหิวข้าว ไปเดินทางกันต่อครับหลังจาก ทานข้าวเสร็จนะฮะ เราก็จะเดินทางกันไปต่อ มุ่งหน้าสู่อำเภอปัวนะฮะเส้นทางตรงนี้เนาะ เส้นทางนี้จะสูงมากๆนะฮะแล้วก็จะชันเนาะเดี๋ยวให้ดูระหว่างทางนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะไปแวะ จุด ชมวิวเนาะ วิวครับ ดูวิวดูวิวดูวิวโอ้โห ข้างบนนี้อากาศเย็นมากๆนะฮะ ดูซ้ายมือของเราดูดูดู โอ้ สวยงามสวยงาม แล้วก็ข้างหน้านู่นเราจะเจอหมอกเดี๋ยวเราต้องได้ผ่าสายหมอกไปแน่นอนนะฮะ หนาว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  โอ้จุดชมวิวเห็นไหมแต่เดี๋ยวเราจะน่าจะได้ผ่านหมอกข้างบนดอยเนี่ยนะฮะ เสื้อกันหนาวเราก็ไม่ได้เอามานะก็เสื้อกันหนาวที่มันอุ่นๆเนาะตอนนี้ ก็ต้องทนไปหน่อยนะฮะทนไปก่อน อ๋อทุกคนตอนนี้เราอยู่ในท่ามกลางสายหมอกนะฮะ โอ้ยหนาวมากๆหนาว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 ดูทุกคนตอนนี้เราอยู่ระดับเดียวกับเมฆข้างบนเนาะ ขาวโพลนนะฮะ โอ้ยเย็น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  ไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้ครับวิวไม่เห็นเลยเห็นแต่หมอกขาวๆ ตอนนี้เราจะมาแวะจุดชมวิวนะครับ แป๊บนึงนะฮะ โอ้อากาศเย็นมาก จุดชมวิว1715นะฮะหมอกนะฮะ ไปครับวิวข้างล่างเป็นไงบ้างสวยไหม สวยมากใช่ไหมขาวมากเลยครับ โอ้จุดชมวิวนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวจะกินไอติมนะ <laughs> มีไอติมขายด้วยจุดชมวิวตรงนี้นะฮะ เขาโดนฮะเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไอติมคุณครับกินนะครับ แต่คุณต้องถอดเสื้อกิน <laughs> เนี่ยประมาณนี้ตรงนี้ครับอุทยานแห่งชาติดอยภูคา พามาชมวิวกัน นี่ไงโดนวิวหอโดน โอ้โหตอนนี้เหมือนยืนอยู่ไอ้ก็ อยู่หน้าแอร์ประมาณสัก18 องศานั่นแหละ เห็นไหมมีไอ้น้ำด้วยเห็นไหมมาทะหน้าเรา โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ยแต่ก็ดีนะอากาศดี ไปเดินทางกันต่อนะฮะ เดินทางท้าหมอกลงไปข้างล่างนะนี่ เมื่อกี้เป็นขาขึ้นตอนนี้เป็นทางลงแล้วนะฮะ ดูข้างหน้ามีแต่หมอกครับ อ๋อทุกคนนะครับตรงนี้เนาะโซนนี้จะเป็น โซนป่าดึกดำบรรพ์นะฮะเมื่อกี้ป้ายเขียนอยู่เนาะน่าจะเป็นต้นไม้ที่แบบ โบราณโบราณนะต้นไม้สูงใหญ่เนาะเพราะว่า ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่เก่าแก่นะฮะ ข้างบนนี้เนาะ ทุกคนครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นถนนลอยฟ้าอีกเส้นหนึ่งเนาะ ของ น่านนะฮะเส้นนี้นะเห็นไหมเส้นนี้ครับเนี่ยคือ ลอยฟ้านะฮะ นี่ บรรยากาศครับ แล้วเขาสองข้างเดินขึ้นไป โอ้ขึ้นไปเลย ไป ตอนนี้เราก็ลงมาถึงครัวแล้วนะฮะลงดอยเนาะเมื่อกี้ ก็ใช้เวลาในดอยสักพักนะเพราะว่า ถนนมันลื่นนะฮะค่อยๆมานะฮะ ตอนนี้เราแวะเติมน้ำมันนะครับแป๊บนึงเนาะ เติมน้ำมันแล้วก็พักรถนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้า กับฝางนะครับบ้านเรา